ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นที่หนึ่งค่ะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าค่ะ มีพื้นที่ติดริมแม่น้ำชี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่มีระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรค่ะ เมื่อถึงฤดูน้ำหลากจะพบปัญหาผนังกั้นน้ำที่เป็นดินพังทลาย น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตร สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในวงกว้าง เป็นปัญหาที่เกิดซ้ำซากเป็นประจำทุกปีค่ะ ดิฉันจึงขอปรึกษาหารือท่านประธาน ผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในระยะยาวทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ ขอให้พิจารณาก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีบริเวณบ้านท่าค้อหมู่ที่สี่ตำบลบ้านแจ้งอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด จุดที่สองค่ะ บริเวณบ้านแจ้งหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านแจ้งอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดจุดที่สามบริเวณบ้านกุดเขียวหมู่ที่สามตำบลบ้านแจ้งอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด จุดที่สี่ค่ะบริเวณบ้านธาตุหมู่ที่เจ็ดตำบลพลเมืองอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด จุดที่ห้าบริเวณบ้านดอนคำหมู่ที่เก้าตำบลคำไฮอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด จุดที่หกค่ะบริเวณบ้านท่าสะอาดหมู่ที่แปดตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจุดที่เจ็ดบริเวณบ้านหนองหินหมู่ที่สองตำบลชานุวันอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเร่งรัดดำเนินการเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในระยะยาวให้กับพี่น้องประชาชน ประเด็นที่สองค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่ทำการเกษตรแต่มีเขตชลประทานไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ซึ่งในขณะนี้หลายประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาความแปรปรวนของสภาวะอากาศโลกทั้งปัญหาเอลนีโญแล้วก็ภัยแล้งซึ่งประเทศไทยค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่คาดว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งรุนแรงเพื่อเป็นการเตรียมการจึงขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลชุดใหม่ค่ะในการวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะเฉพาะหน้าและในระยะยาวให้กับพี่น้องประชาชนประเด็นที่สามค่ะดิฉันขอติดตามความคืบหน้าค่ะการขอให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรสองจุดที่เคยหารือต่อสภาในสมัยประชุมที่แล้วนะคะคือจุดที่หนึ่งถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองบริเวณแยกบ้านหัวนาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งพี่น้องประชาชนในชุมชนค่ะได้ขอให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแต่ว่าได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างจุดกลับรถแล้วก็สัญญาณไฟกระพริบแทนซึ่งจุดกลับรถดังกล่าวมีระยะทางไกลค่ะสุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายที่ผ่านมาหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จก็เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตแล้วหลายรายจึงขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะได้พิจารณาทบทวนความเหมาะสมการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรใหม่อีกครั้งค่ะจุดที่สองค่ะถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามบริเวณหน้าโรงเรียนเมืองอาสามารถอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ขอให้กระทรวงคมนาคมค่ะได้ทบทวนและเร่งรัดการพิจารณาติดตั้งงบประมาณ ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแทนสัญญาณไฟกระพริบในบริเวณดังกล่าวนะคะเพื่อเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนในระยะยาวค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ